สวัสดีครับ อุ้มเขยภูเก็ตนะครับ เพิ่งเลิกงานนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ ก็ออกมาเดินยืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับ พามาชมบรรยากาศ รอบนิคม <laughs> เหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง อะไรนะ ผมเห็นมีน้องนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนะครับ บอกว่า ถามว่านะครับ ถ้าเกิดเราได้มาแล้ว ที่โรงงานมีคนไม่เยอะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ไม่มีคนชาติเดียวกันนะครับ ไม่มีเพื่อนคนไทยอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าแล้วใครจะเป็นคนสอนงานเรานะครับ ใครจะเป็นคนสอนงานเรา ใครจะบอกงานเรา เราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับ ก็จะมาคุยกันมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ <laughs> ก็มีน้องๆนะครับคอมเมนต์สอบถามเข้ามาว่า ถ้าเรา เข้ามาทำงานที่เกาหลีใหม่ๆนะครับ แล้วก็ มีเพื่อนในโรงงาน 4-5 คน แล้วก็คนน้อยอะไรเงี้ย สมมติว่า ไม่มีคนชาติเดียวกันกับเรานะครับ น้องเขาก็เป็นกังวลว่า กลัวจะไม่มีคนสอนงานอะไรอย่างนี้นะครับ กลัวจะทำงานไม่เป็น กลัวจะทำงานไม่ถูก กลัวจะโดนดุโดนด่าอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเราเข้ามาทำงานที่เกาหลีใหม่ๆนะครับ ไม่เคยไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ก็คือยากตรงที่เราไม่รู้ภาษาแค่นั้นแหละนะครับเราไม่รู้ภาษาก็ฟังยากสื่อสารยากอะไรอย่างนี้ เวลาตอนเขาที่สั่งงานเขาสั่งงานให้เราทำนู่นทำนี่ มันก็ถ้าเราไม่เคยไปทำงานที่ต่างประเทศ ไม่เคยมีประสบการณ์ แล้วก็ภาษาก็ยังเพิ่งเริ่มต้นมาใหม่ๆอย่างเงี้ยมันก็ยากอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรื่องทำงานเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของการทำงานเนาะไม่ต้องห่วง ถึงจะไม่มีคนชาติเดียวกันนะครับ ไม่มีคนไทยที่อยู่โรงงานเดียวกันกับเรานะครับ ถึงเราจะมาตัวคนเดียวนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกังวล เพราะว่า งานที่เรามาทำเนี่ยจะมีหัวหน้ามาสอนเราอยู่แล้วนะครับมีเพื่อนร่วมงานต่างชาติมาสอนเราอยู่แล้วนะครับถึงจะไม่มีคนชาติเดียวกันนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ปล่อยให้เราทำงานโดยที่เราไม่รู้ไม่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับเขาต้องคอยสอนคอยบอกให้เราทำทีละนิดทีละหน่อยอยู่แล้วนะครับเริ่มไปทีละ step อยู่แล้วยิ่งงานที่มันมีความอันตรายนะครับมีใช้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะไม่ปล่อยให้เราทำอยู่แล้วนะครับเขาต้อง สอนทำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆครับให้เกิด ความชำนาญเกิดความเข้าใจก่อนเขาถึงจะปล่อยเราทำได้นะครับต้องให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ให้น้องๆเพื่อนๆเข้าใจตรงนี้ครับถึงเราจะไม่มีประสบการณ์ไม่เคยทำงานในโรงงานมาก่อนนะครับก็ทำได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมก็เหมือนน้องๆฟิลิปปินส์ที่เข้ามาทำงานใหม่2คนเนี่ยนะครับถามว่าภาษาก็ระดับเอาเป็นว่าไม่รู้เรื่องเลยนะครับระดับพื้นฐานฟังก็ยังยากนะครับเวลาผมสอนเขานะครับเรียกว่าสอนนั่นแหละสอนงานนะครับสอนงานน้องเขานะครับก็คือผมก็ภาษาเกาหลีผมก็ไม่ได้อาจจะได้นิดหน่อยแต่พอพูดไปเขาก็ไม่รู้เรื่องนะครับวิธีในการสอนงานคนเพื่อนต่างชาติเพื่อนที่เขามาทำงานด้วยกันกับเราเนี่ยเราเป็นคนเก่าใช่ไหมนะครับอย่างผมเป็นคนเก่าเนี่ยผมเวลาผมสอนงานนะครับก็ใช้ภาษามือภาษาร่างกายภาษาใบ้นะครับใช้ภาษาใบ้ทั้งนั้นนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับแล้วก็เอาตัวอย่างงานที่ว่างานที่เราทำนะครับแล้วก็ให้เขาดู วิธีทำของเรานะครับในการใช้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรเงี้ยนะครับว่าเราใช้ยังไงนะครับสอนเขาใช้ยังไงจับยังไงนะครับถ้าเป็นเครื่องจักร เครื่องมือที่ไหนที่มันอันตรายนะครับแค่ให้เขา รู้ว่ามันการทำงานของเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับถ้ามันอันตรายมากก็ไม่ให้ทำนะครับยังไม่ให้ทำให้มาดูเราทำนะครับให้ดูคนเก่าทำให้เขาเกิดความเข้าใจให้เขาดูทุกวันนะครับให้เขาดูงานที่เราทำทุกวันให้เขาจำได้นะครับว่าเรามีขั้นตอนการทำยังไงเพื่อที่จะได้ไม่เกิดการประมาทในการทำงานอุบัติเหตุต่างๆในหน้างานมันมีอยู่แล้วนะครับอย่างน้องฟิลิปปินส์ที่มาใหม่เนี่ยมาครั้งแรกหัวหน้าคนเกาหลีนั่นแหละก็สอนงานบางทีหัวหน้าเนี่ยก็สอนงานแบบ ผมเรียกว่าประมาทไปหน่อยมันมีเครื่องเจาะแท่นสว่านแท่นใหญ่อยู่เครื่องหนึ่งนะครับหัวหน้าเนี่ย สั่งให้น้องเขาเนี่ยไปเจาะงานนะครับไปทำแล้วมันเป็นแท่นสว่านเครื่องใหญ่สอนแค่ว่าเจาะยังไงขึ้นลงยังไงแค่นั้นวิธีการปุ่มฉุกเฉินสวิตช์ฉุกเฉินนะครับไม่บอกน้องเขานะครับแล้วคราวนี้ปล่อยพอทำให้น้องเขาดูไอ้ตัวแรก2ตัวมันก็ทำได้แหละน้องเขาเจาะไปใช่ไหมนะครับแล้วดอกมันติดที่งานนะครับดอกมันติดที่งานแล้วคราวนี้น้องเขาเนี่ยไม่รู้นะครับ ดอกมันก็หยุดหมุนหรือแกนมันก็ไม่หมุนนะครับไอ้แกนแท่นเจาะมันไม่หมุนแต่ว่าเครื่องมอเตอร์มันยังทำงานอยู่โดยที่มันมีสายพานอยู่ข้างบนครับแล้วน้องเขาก็เอามือไปจับที่ดอกสว่านเพื่อที่จะปลดออกจากงานแล้วจังหวะนั้นนะครับจังหวะที่น้องเขาเอามือไปจับเกิดเครื่องมันติดขึ้นมามันหมุนนะครับได้กินถุงมือไปแล้วก็พันเอาแขนปอกแขนที่สวมแขนนะครับเกี่ยวเอาปอกแขนเกี่ยวเอาเสื้อไปพันกับเครื่องทั้งหมดแล้วก็ดีว่าน้องเป็นคนตัวใหญ่นะครับน้องร้องเสียงดังนะครับตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับตอนนั้นผมขับรถโฟล์คลิฟต์ออกไปยกงานข้างนอกอยู่โชคดีที่ว่ามีคนอยู่ใกล้นะครับเขาก็รีบไปจับดึงกระชากเสื้อให้มันขาดออกจากเครื่องนะครับออกมาแต่ว่าตอนที่เครื่องดึงเข้าไปอ่ะแท่นสว่านดึงเข้าไปอ่ะ หัวน้องไปชนกับเครื่องนะครับคิ้วแตกเย็บ4 เข็มนะครับแล้วคราวนี้เฒ่าแก่รู้เรื่องมาก็บ่นด่าใหญ่ว่าใครเป็นคนสั่งคนสอนให้ทำนะครับก็หาต้นตอนะครับก็ด่าใหญ่เลยด่าหัวหน้าคนที่สองเด็กเพิ่งมาใหม่ทำไมปล่อยให้ทำเครื่องอันตรายแบบนี้ผมก็ว่าสอนงานแบบประมาทไปหน่อยนะครับก็อยากจะแชร์ให้น้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาทำงาน ใหม่ๆถ้าเจอเครื่องจักรไหนที่อันตรายนะครับอันดับแรกเราต้องรู้จักปุ่มหยุดฉุกเฉินนะครับเครื่องจักรมีปัญหาอะไรเงี้ยเวลามันเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเราต้องรู้จักวิธีการหยุดเครื่องให้ได้งานมันก็บางที่นะครับบางที่ไม่เหมือนกันเนาะบางที่ก็อันตรายมากเครื่องจักรเครื่องปั๊ม เครื่องตัดเครื่องอะไรเครื่องพับเหล็กเครื่องอะไรที่ผมทำอยู่เนี่ยก็มีความอันตรายนะครับมีความอันตรายเรื่องของคนสอนงานนะครับมันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีสติด้วยเหมือนกันนะครับเวลาเขาสอนเขาเนี่ยก็ต้องตั้งใจดูแล้วดูว่าเครื่องจักรที่เราทำมันมีความอันตรายมากแค่ไหนนะครับอย่างเครื่องตัดเครื่องพับเครื่องเจาะเครื่องอะไรต่างๆนะครับให้ระลึกเสมอว่า มันจะกินนิ้วเรานะมันจะตัดมือเรานะมันจะตัดแขนตัดขาเรานะครับให้ระลึกไว้เสมอนะครับว่าเครื่องจักรมันยังทำงานอยู่นะครับ ถ้าเครื่องมันมีปัญหาหรือว่าทำงานไปอยู่แล้วเครื่องมันเกิดหยุดเกิดอะไรขึ้นมาแล้ว เราจะเอามือไปหยิบงานเราหยิบอะไรออกมาอย่างเงี้ยนะครับให้ระลึกว่าเครื่องมันยังทำงานอยู่ครับตราบใดที่เรายังไม่กดหยุดเครื่องหยุดปิดปุ่มฉุกเฉิน อย่าเอามือเข้าไปในเครื่องเด็ดขาดนะครับผมก็เคยทำเครื่องปั๊มนะครับนั่งปั๊มมีเครื่องปั๊มอยู่ด้วยนะครับงานไหนที่ว่า ต้องมีการยื่นมือยื่นอะไรเข้าไปเนี้ยนะครับหัวหน้าเขาจะไม่ให้ทำนะครับเขาก็จะหาเครื่องทุ่นแรงที่ว่าเป็นครีมจับงานแล้วก็ยื่นเข้าไปแทนนะครับห้ามเอามือเข้าไปในเครื่องเด็ดขาดนะครับไม่ให้เอามือเข้าไปในเครื่องนะครับต้องหาครีมจับแล้วงานเข้าไปนะครับ ผมเห็นงานเกาหลีโรงงานบางโรงงานนะครับ เครื่องอัดอะไรสักอย่างนี่แหละเครื่องปั๊มเนี่ยที่ว่าเอาไปทั้งเข้าไปทั้งแขนจับงานเข้าไปทั้งแขน มุดเข้าไปทั้งตัวทั้งหัวอย่างเงี้ยนะครับโหเห็นแล้วเสียวแทนนะครับตรงที่อันตรายก็อันตรายมากที่ว่าตรงที่เจองานชิวๆก็สบายไปนะครับโชคดีไปนะครับผมนั่นแหละประมาณนี้นะครับเรื่องของการทำงานก็ไม่ต้องกังวลนะครับภาษาในหน้างานก็ค่อยมาเรียนรู้มาศึกษาเอานะครับมันมีคนสอนเราอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับผม ไม่มีเพื่อนร่วมงานนะครับ ไม่มีคนชาติเดียวกันนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องไปเป็นกังวลนะครับ มันมีคนสอนเราอยู่แล้วมีหัวหน้ามาสอนเราอยู่แล้วนะครับ งานก็พูดถึงความอันตรายก็ อันตรายนะครับอันตรายอยู่ถ้าเราทำงานโดยที่ว่าไม่ประมาทมันก็ไม่มีปัญหานะครับบางทีนะครับบางที เราไม่ประมาท เราระวังเราป้องกันนะครับ มันก็ยังเกิดนะครับมันก็ยังเกิดขึ้นนะครับก็ขอบคุณน้องๆนะครับเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามมาคอยเป็นกำลังใจให้อุ้มเขยภูเก็ตนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานในเกาหลีใน หน้างานอะไรต่างๆนะครับ ลักษณะงานแบบไหน ไม่เข้าใจอยากจะรู้อะไรตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถาม อยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ฝากไว้ในคลิปต่อๆไปของอุ้มเขยภูเก็ตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ